รองเท้าส้นเข็มรุ่น Hangisi เจ็ดสิบ จากแบรนด์ Manolo Blahnik เป็นหนึ่งในรองเท้าส้นสูงที่ได้รับความนิยมต่อเนื่อง เนื่องจากเป็นรองเท้าที่ให้ลุคเรียบหรู มอบความทันสมัยด้วยดีไซน์การออกแบบเฉพาะตัวและมีเอกลักษณ์อย่างหัวเข็มขัดทรงสี่เหลี่ยมประดับด้วยคริสตัล สื่อถึงความเป็นแบรนด์อย่างชัดเจน ซึ่งดีเทลนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากนโปเลียนที่หนึ่งอีกทั้งรุ่นนี้ยังผลิตจากผ้าวิสโคสผสานกับผ้าไหมที่ซับในด้วยหนังแพะมอบความนุ่มสบาย นอกจากนี้ยังมีให้เลือกสีสีได้แก่สีน้ำเงิน สีเทา สีดำ และสีแดงที่มาพร้อมความสูง เจ็ดสิบ มิลลิเมตรค่ะ หากคุณกำลังมองหารองเท้าที่สามารถสวมใส่ได้หลายโอกาส มอบลุคสุภาพให้ความเรียบหรูและเข้าได้กับทุกลุค รองเท้ารุ่น Espadrille Look High Street ผสมความวินเทจจากแบรนด์ชาแนลเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดี โดยผลิตจากผ้าทวีตผสมฝ้ายและผ้าโกรเกรน เสริมความเป็นเอกลักษณ์ด้วยดีเทลโลโก้ ซี ซี พร้อมมีพื้นรองเท้ารูปแบบสานที่มอบความเบาสบาย ทนทานรองรับการเคลื่อนไหวและระบายอากาศได้ดีที่สำคัญยังสามารถนำมา mix and match กับเสื้อผ้าได้หลายลุค โดยรุ่นนี้มีให้เลือกสองสีได้แก่สีเหลืองและสีฟ้า หากพูดถึงแบรนด์เนมแล้วคงไม่พูดถึงแบรนด์ดังอย่าง Hermès ไปไม่ได้ ซึ่งทางแบรนด์ก็ได้ผลิตรองเท้าสวยๆออกมาให้เลือกเช่นกัน โดยคู่นี้เป็นรองเท้าทรงบัลเล่ที่มีให้เลือกด้วยกันสองสี คือสีดำและสีน้ำตาล ทั้งยังมีให้เลือกทั้งแบบหนังกลับและแบบหนังธรรมดา ซึ่งผลิตจากหนังแกะ บริเวณหัวรองเท้ามาพร้อมสายคาดที่ตกแต่งด้วยอะไหล่สีเงินหรือทอง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ Hermès ที่มักนำมาใช้เป็นตัวล็อกของกระเป๋ารุ่นดังหลายๆรุ่นมาพร้อมส้นเท้าที่ไม่สูงจนเกินไป เหมาะกับการใส่ไปทำงานเพราะให้ทั้งความคล่องตัวและความสุภาพค่ะ รองเท้าแตะรัดส้นรุ่น Women's Sandal with Horsebit จากแบรนด์ Gucci คู่นี้เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าที่น้อยแต่มาก ดีไซน์คลาสสิกร่วมสมัยแต่ขณะเดียวกันก็ยังคงความเอกลักษณ์ด้วยการฮาร์ดแวร์ Horsebit สีทองสุดแวววาว ซึ่งเข้ากันได้กับวัสดุหนังที่มีให้คุณเลือกสองเฉดสีคือ สีขาวและสีดำจึงสามารถ match กับเสื้อผ้าได้หลายลุค นอกจากนี้ยังมีการออกแบบพื้นรองเท้าให้สูงเพียง ยี่สิบห้า มิลลิเมตร เหมาะสำหรับคนที่ไม่ถนัดใส่ส้นสูงและยังมีสายรัดส้นที่สามารถปรับระดับได้จึงสามารถใส่เดินได้สบายกระฉับกระเฉง รองเท้าส้นสูงรุ่นนี้จากแบรนด์วาเลนติโนเป็นรองเท้าดีไซน์ทันสมัยแต่ก็ยังคงความคลาสสิกและหรูหราที่สื่อเอกลักษณ์ความเป็นแบรนด์ด้วยหมุดร็อกสจูดมาในดีไซน์รองเท้าหัวแหลมสไตล์เรียบหรูที่ผลิตจากหนังลูกวัวคุณภาพดี มอบความทนทานมาพร้อมให้คุณได้เลือกสวมใส่ถึงสามเฉดสีได้แก่สีดำสีนูดและสีขาว จึงสามารถ mix and match ได้หลายสไตล์ แม้ว่ารองเท้ารุ่นนี้จะมีความสูง สี่ นิ้ว แต่ยังมีสายรัดช่วยปรับระดับให้กระชับได้จึงมอบลุคโฉบเฉี่ยว ช่วยเสริมบุคลิกภาพและก้าวเดินได้อย่างมั่นใจมากขึ้น คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด